นี่ อีเจ๊นะนับวันยิ่งบ่นเยอะขึ้นทุกวันฉันละเบื่อ
ใช่อู้ด่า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 อยู่นั่นแหละ
จะเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่ต้องเอา
ใช่ใช่
เจ๊คะนี่สต็อกสินค้าที่ต้องส่งไป นี่สต็อกสินค้าที่ต้องส่งให้สาขา2ค่ะเจ๊
เบม ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าอย่าทิ้งกระดาษแบบนี้ ฟังภาษาคนไม่รู้ยังไง
ขอโทษค่ะเจ๊
ขอโทษขอโทษขอโทษอยู่นั่นแหละ ต่อไปถ้าแกยังทำอีกฉันจะหักเงินเดือนแก
ไม่ทิ้งแล้วค่ะ
แล้วนี่เมาส์มอยอะไรกัน ถ้าวันนี้เคลียร์สต็อกไม่เสร็จนะต้องหักเงินเดือนแน่
นี่บีมอีเจ๊มันด่าแกทุกวันแกจะทนทำไมวะ ถ้าเป็นฉันละก็
ก็อะไรเหรอ แหม อย่างกับตัวเองไม่เคยโดนด่า
แต่ฉันว่าเจ๊แกก็ทำเกินไปนะเว้ย
เออใช่เกินไปจริงๆ คนอะไรโคตรงกเลย เศษกระดาษไม่กี่ชิ้นเนี่ยก็เอาไปขาย ถ้าเกิดว่าฉันมีเงินนั้นนะ
คุยอะไรกัน บอย เดี๋ยวไปช่วยรปภเช็คของด้วย
ครับครับ โอ้ยทำไมไม่จ้างคนอื่นมาเพิ่มวะ โอ้
ไปทำงานสิ
อะไร
ฉันว่านะพวกเราลาออกไปหางานอื่นทำดีกว่าไหมมีเจ้านายแบบเนี้ยไม่ไหวว่ะ
เออ คิดเหมือนกันเลยว่ะ
นี่พวกแก บางทีการที่เราเห็นคนที่เขาพูดจาดีภาพลักษณ์ภายนอกดูดีแต่งตัวดูดีเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นคนจิตใจดีเสมอไปนะ
อะไรของแกเนี่ย
ยังไง
คือว่า
ไหนมีเรื่องอะไรจะเมาส์
ตอนนี้พ่อฉันป่วยหนักนอนอยู่โรงพยาบาล เงินฉันไม่พอฉันขอยืมพวกแกคนละ2,000ก่อนได้ไหม
ฉันไม่มีอ่ะเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
เอ้ย
ฉันก็ไม่มีอ่ะขอตัวนะ
เอ้ยแกเงินเดือนออกฉันคืน ทำไงดีเนี่ย จะเอาเงินที่ไหนไปรักษาพ่อ
รับเอาไว้สิ ก็พ่อเธอป่วยอยู่ไม่ใช่หรอ มีแล้วค่อยมาใช้คืน
จริงเหรอคะเจ๊
อืม
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะเจ๊ เดี๋ยวถ้าเงินเดือนออกหนูรีบคืนเจ๊นะคะ ขอบคุณค่ะ พ่อ หนูมีเงินไปรักษาพ่อแล้วนะ
อันนี้ เศษกระดาษของวันนี้
ขอบคุณครับ
แล้วพรุ่งนี้มาเอาอีกนะฉันจะเก็บไว้ให้เยอะ
ได้ครับ
ๆแล้วขาเป็นยังไงบ้าง แต่ค่ารักษาไม่พอมาขอฉันได้นะ มา ฉันช่วย
เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้แหละ ถึงแม้ว่าเจ๊เขาอะนะจะเป็นคนที่ปากร้ายขี้งกแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนใจดีมากเลยนะชอบช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนด้วย
โอ้ คิดไม่ถึงเลยว่าเจ๊เขาเป็นคนดีขนาดเนี้ย
ใช่ ถึงแม้ว่าคนอื่นจะมองว่าเจ๊เป็นคนไม่ดียังไงอะนะฉันคิดว่าถ้าลองได้มารู้จักเจ๊จริงๆแล้ว ต้องเปลี่ยนความคิดแน่นอน
นี่เราเข้าใจเจ๊ผิดมาตลอดเลยเหรอ
แกไม่ต้องไปโทษตัวเองหรอกนะ คนเราส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้แหละ ชอบด่าว่าคนอื่นโดยที่ยังไม่รู้แล้วว่าจริงๆเขาเป็นคนยังไง ต่อไปพวกแกสองคนก็อย่าไปตัดสินคนอื่นจากแค่ รูปลักษณ์ภายนอกหรือว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆที่แกมองเห็นก็แล้วกันเพราะว่าการที่เราไม่ได้รู้ความจริงอะไรแล้วก็เอาเขาไปพูดต่อจนทำให้เขาเสียหายแบบนี้มันก็คือการใส่ร้ายป้ายสีจริงปะ จริงๆแล้ว คนคนนั้นอาจจะมีด้านดีๆซ่อนอยู่ที่เราไม่เคยมองเห็นก็ได้
คุยอะไรกัน ทำไมไม่ไปทำงานอยากโดนหักเงินเดือนใช่ไหม ไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
กำลังทำค่ะกำลังทำเรามาปรึกษาสต็อกกันใช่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 เจ๊อย่าหักเงินพวกเรานะคะเจ๊หักเงินไม่ได้นะคะ กล้วยสดๆหวานๆจ้า กล้วยใหม่ๆยาวๆจ้าสุดหล่อ กล้วยไหมจ้า
แกเรียกฉันว่าอะไรนะ
สุดหล่อ
สุดหล่อ แป๊บหนึ่ง คนสวยค่ะ
<laughs> ดูไม่ออกเลย <laughs> คนสวยกล้วยไหมจ๊ะ
ได้สิ หล่อนนี่ก็ใจดีเหมือนกันนะ ฉันน่ะอยากกินกล้วยอยู่พอดีเลย
เดี๋ยว ให้ซื้อกินจ้ะไม่ได้แจกฟรี
ขายเหรอ <laughs> ฉันนึกว่าให้กินฟรี
ปกติชอบของฟรีสินะ
<laughs> นิดนึง <laughs> แล้วขายยังไงเนี่ย
หวีละ500จ้ะ
500มันกล้วยทองหรือยังไงเนี่ยถึงได้แพงขนาดนี้
ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่กล้วยทองคำอ่ะแต่กล้วยร้านฉันไม่เหมือนร้านอื่นนะถ้าไม่เชื่อก็ลองดูในถุงนี้สิ
ได้สิ ฉันขอดูหน่อยสิ มันจะต่างจากร้านอื่นยังไง <laughs> กล้วยนี้ทั้งใหญ่ยาวดีกว่าร้านอื่นจริงๆด้วย
บอกแล้วเห็นไหม
งั้นฉันเอาหวีนี้ละจ้ะ
ได้เลยจ้าสแกนจ่ายเลยนะจ้า
ได้สิ นิ่งๆสิ มันสูงอะไรขนาดนี้เนี่ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยฉันสแกนไม่ถึง
หยอกนิดหยอกหน่อยเองเจ๊
เดี๋ยวก็ไม่จ่ายหรอก
แค่ขยับก็เท่ากับออกกำลังกายนะโถ
เรียบร้อยจ้ะ
จ้า นี่จ้า กินกล้วยให้อร่อยนะจ๊ะ
แน่นอนจ้า
โอกาสหน้าฉันใหม่นะ
บ๊ายบาย
ขายกล้วยแบบนี้นี่ดีจริงๆเลยกล้วยออกเร็วได้กำไรงาม กล้วยไหมจ๊ะ กล้วยสดๆใหม่ๆใหญ่ๆยาวๆจ้ากล้วยไหมจ๊ะ กล้วยไหมจ๊ะ
ขาโง่ เว้ยร้อนจังเลย ไหนดูซิเงินฉันอยู่ไหนนะ500 500ของฉัน เงินหายไปไหนเนี่ย อ๋อ อย่าบอกนะ
นะสิ แกมีร้องไห้เลยตรงนี้เนี่ย ผู้ชายเทหรอ
แก ฉันว่าฉันโดนโกงอะ
มันเกิดอะไรขึ้นอะ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้แก
กล้วยไหมจ๊ะกล้วยสดๆใหม่ๆใหญ่ๆยาวๆจ้ากล้วยไหมจ๊ะคนสวย กล้วยไหมจ๊ะ
ขายยังไงอะ
หวีละ500จ้ะ
500กล้วยอะไรหวีตั้ง500ในตลาดอะนะหวีละไม่ถึง100เลย
นี่ กล้วยร้านฉันน่ะ ดีสมราคาไม่เหมือนในตลาดแน่นอนไม่เชื่อก็ ลองดูสิ
ไหนขอดูหน่อยสิกล้วยอะไรราคาตั้ง500ฉันเอากล้วยหวีนี้ละจ้ะ
ได้เลยจ้า500 บาทจ้า
นี่จ้า โอ้ นั่นใครตกอะเจ๊
ไหนไหนอยู่ไหนเงินฉันเองจ้าอยู่ไหน
นั่นไงนั่นอะใบเทาๆอะเจ๊ใบเทา
โอ้ใบเทาโอ้ ไหนไหน ไหนอะ
เอองั้นเดี๋ยวไปก่อนนะเจนะ เฮ้ย ทำบ้าอะไรอ่ะ
เงินฉันล่ะเงินฉันอยู่ไหน
อะไรของคุณเนี่ยอยากจะหาก็หาไปเลยไป กล้วยเนี่ยไม่เอาแล้วเงินคืนมาด้วย
ก็เมื่อกี้ฉันเอาเงินใส่ไว้ในนี้500แล้วคุณก็เอามา แล้วมันจะหายไปได้ยังไงเนี่ย คุณเป็นคนเอาไปใช่ไหม
อย่ามากล่าวหากันนะเว้ยคนบ้าอะไรจะยัดเงินเข้าไปในของที่ขาย อ๋อ นี่หาเรื่องไม่คืนเงินนะใช่ไหม งั้นถ้าไม่คืนเงินเนี่ย จบไม่สวยแน่ แตง แตง
ครับ ว่าไงครับตัวเอง
เตง มีคนรังแกเขาไม่ยอมคืนเงิน
น้อย ใครมันกล้ามารังแกที่รักของฉัน แกใช่ไหมฮะ
ฉันเปล่าฉันไม่ทำจ้ะฉันไม่ทำ เงินใช่ไหม นี่จ้ะเงิน500เนาะคืนแล้วนะ
ไปเตง
อะไรเนี่ย เรื่องแค่นี้ต้องคนมาขู่ใช้ความรุนแรง เงินมันหายไปได้ยังไงเนี่ย ก็เมื่อกี้เอาใส่
นี่จ้า โอ้ เงินใครตกอะเจ๊
ไหนอยู่ไหนเงินฉันเองจ้ะอยู่ไหน
นั่นไงนั่นอะใบเทาๆอะเจ๊ใบเทาๆ
โอ้ใบเทาโอ้ แกยังไม่ได้จ่ายเงินฉัน โอ๊ยโดนโกงเหรอเนี่ยโอ๊ยเอาเงินฉันคืนมาเลยนะ
อ่ะเงินแก
<laughs> แก ขอบใจมากนะ
ต่อไปก็อย่าโลภมากอย่าคิดเอาเปรียบคนอื่นรู้ไหม มันไม่มีอะไรได้ไหมง่ายหรอกนะจ๊ะมีแต่แกนั่นแหละที่เสียเปรียบคนอื่นทั้งนั้น สมัยนี้โจรมันเยอะ ระวังด้วยล่ะ
ค่ะคุณแม่ <laughs> ด่ากูซะยาวเลยนะ <laughs> แต่แก ยังไงอ่ะฉันก็ขอบคุณแกมากเลยนะไอ้เงิน500เนี้ยเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่ฉันจะเอาไปซื้อมาม่ากินเลยนะแก ส่วนใหญ่จะซื้อแต่อย่างอื่นอ่ะ
แล้วใครให้แกเอาเงินส่วนใหญ่ไปซื้อกินหมดล่ะ
อุ๊ปส์ บ้าแกก็ซื้อกงซื้อกินอะไรก็ซื้อข้าวนี่แหละ
อย่ามาโกหกนะ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ
บ้า แกยังออกอย่างอื่นอะไรเราฉันก็ ซื้อข้าวนั่นแหละโอ้ย
อย่ามาโกหกนะ